นี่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 ครับบรรยากาศสวยจริงๆสวยจริงๆสวยมากทุกคน โอ้โห สุดยอดเลยทุกคน นี่ครับ ทุกคนสวยมากทุกคนแดดมันมาสวยมากทุกคนคือบรรยากาศนะครับรอบๆอีกจุดหนึ่งที่เขาพาเรามานะช่วงนี้กำลังคนยังไม่เยอะมากนะทุกคนแต่ว่าแสงเริ่มมาแล้วล่ะพอแสงเริ่มมาแล้วเราทำให้สีชมพูของต้นดอกพญาเสือโคร่งนี่สวยมากๆเลยทุกคนนี่ครับนี่ครับแต่ว่าคนเยอะนะคนก็ยังเยอะอยู่นะครับผมโอเคก็นะครับผม เฮ้ยบรรยากาศดีมากคนก็หลากหลายมากแล้วก็โอ้โหแล้ว ก็ได้ได้มาดูแล้วโอเคเลยนะทุกคนนะครับสมกับความเหนื่อยที่เราตั้งใจมาทุกคนเดี๋ยวมีอีกหลายแปลงครับผมเดี๋ยวพี่เขาจะพาเราไปชมบรรยากาศสวยๆของต้นพญาเสือโคร่งอีกแล้วแกบอกว่าช่วงนี้เนี่ยวันที่วันนี้ที่ผมมาคือวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยมันบานเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วทุกคนมันมีใบเขียวแซมออกมาแล้วนะครับก็โอเคเดี๋ยวไปดูกันต่อดีกว่าว่ายังไงความสวยจะเป็นยังไงบ้างแล้วก็คนจะมหาศาลขนาดไหนนะครับเป็นอีกปีหนึ่งที่โอเคครับได้สมหวังดังตั้งใจแล้วนะทุกคนนะเฮ้ยนะแต่ว่าอากาศยังเย็นอยู่เลยทุกคนจะแปดโมงแล้วน่ะ สวยมากๆทุกคนอ๋อเป็นเทคนิคคุณลุงนะพาเรามาจุดที่เขายังไม่มาแล้วเราก็พอเขากลับเราก็ไปสวนนะคนคนก็เลยไม่ต้องเยอะมากเท่าไหร่นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อแต่ความสวยยังสวยอยู่นะโอ้สวยสวยจริงสวยจริงทุกคนนะครับผมน่ามีโอกาสมากางเต็นท์ข้างบนบ้างนะทุกคนเนาะนี่ครับผมมาแล้วคนเต็มเลยทุกคน นี่นะถ้าเราช้ากว่านี้นิดนึงนะครับ ทัวร์จะลงนะครับตอนนี้ โอเคครับไปกันต่อทุกคนไปกันต่อ ตรงนี้ก็สวยมากแล้วอากาศโคตรเย็นเลยทุกคนนะครับ นี่ครับผมหูบรรยากาศดีอ่ะคือดีมากๆอ่ะดีล้านตัวเลยทุกคนนี่ครับ เนี่ยทุกคนดูสินี่ ว้ายทุกคนขึ้นแล้วขึ้นไปดูนี่ทุกคนด้านบนนะเรากำลังขึ้นครับชันด้วยแล้วก็โคตรเย็นเลยครับทุกคน เฮ้ยเย็นมากทุกคนเย็นมากเฮ้ยอากาศสุดยอดเลยครับวันนี้ <laughs> โอ้ยโอ้ที่นี่สวยทุกคนเป็นลานแบบโล่งๆเลยอ่ะชมวิวนี่นะครับจุดไฮไลท์ของที่ภูลมโลแห่งนี้นะ คนไม่ค่อยเยอะคนไม่ค่อยเยอะถือว่าโอเคหรือว่าเขาไปกันแล้วนะทุกคนเราเพิ่งมาไงเราก็สวนเขานะครับ คุณลุงจะพาสวนตลอดนะครับโอ้โหบรรยากาศดี แดดกำลังได้เลยไปเก็บภาพบรรยากาศของจุดชมวิวภูลมโลนี่กว่าทุกคน หนาว